ขอบคุณมากครับสำหรับ staff ทุกคนที่มีส่วนร่วมในงานค่ายนะครับพี่น้องเป็นพระพรจริงๆขอพระเจ้าอวยพระพรและขอพระเจ้าทรงโปรดได้ประทานพรลงมาอย่างมากมายให้พี่น้องมีกำลังความสดใหม่สดชื่นอยู่เสมอสิ่งที่น้องสิ่งที่พี่น้องทำในค่ายครั้งนี้มีคุณค่ามากครับแล้วก็พวกเราทุกคนประทับใจพี่น้องทุกคนจริงๆครับขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ
ก็ขอขอบคุณน้องๆ staff ทุกคนนะคะที่เสียสละแล้วก็ทำงานหนักทำให้พวกเราที่เข้าไปร่วมค่ายได้รับพระพรอย่างดีแล้วงานก็ออกมาดีถวายเกียรติพระเจ้าก็ขอพระเจ้าอยู่กับน้องๆทุกคนให้เติบโตแล้วก็มีส่วนในงานพระเจ้ามากยิ่งขึ้นพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอบคุณน้องๆ staff ทุกๆคนนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาช่วยงานค่ายอย่างมากมายนะคะเป็นทีมงานที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนทุ่มทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะคะเห็นแล้วรู้สึกประทับใจมากจริงๆขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังให้กับทุกๆคนนะคะและหวังว่ากลับจากค่ายในครั้งนี้ เราทุกๆคนนั้นก็จะสูงขึ้นทางเดียวนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ
ขอบคุณ staff ในค่ายนะจะเห็นว่าเขามีความร่วมมือเขามีความที่ทำงานของพระเจ้าได้สำเร็จ เห็นว่าความรักหรือความที่เขามีกำลังในทุกสิ่งทุกอย่างนะและให้เขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เห็นพระคุณพระเจ้าอยู่กับเขาตลอดเวลาขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เรากลับมาค่ายก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากนะครับสำหรับน้องๆ staff ทุกๆคนที่ทำงานค่าย รู้สึกเห็นทำงานหนักทุ่มเทเอาจริงเอาจังจริง ๆ ไปค่ายได้รับพระพรผ่านพี่น้อง staff ทุกๆคนจริง ๆ ที่ได้ทุ่มเทในการทำงานรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ เต็มกำลังขอพระเจ้าอวยพร staff ทุกๆคนให้ go up สูงขึ้นทางเดียวครับ
ค่ะก็ขอบคุณ staff ทุกๆท่านนะคะสำหรับค่ายในปีนี้ค่ะ อยากบอกว่าพวกคุณทุกคนนะคะเป็นพระพรแก่พวกเราจริงๆ ถ้าไม่มีพวกคุณนะคะค่ายก็คงจะไม่เกิดขึ้นมาได้นะคะ อยากขอบคุณจริงๆ อยากบอกว่าคุณคือตัวจริงของพระเจ้าขอบคุณทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทีมงานน้อง staff ทุกคนนะคะ ที่มีส่วนในการเป็นพระพร ไม่ว่าการจัดสถานที่การดูแลการต้อนรับต่างๆเป็นที่หนุนน้ำใจแม่มาก แม่ขอบคุณสำหรับลูกๆทุกคนที่เป็น staff ทำงานเพื่อการของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรและเสริมกำลังนะคะ ขอให้ชีวิตของลูกๆเนี่ยสูงขึ้น สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ staff ทุกท่านนะคะในปีนี้ พวกเราทุกคนประทับใจมากแล้วก็รู้ว่าทุกคนทำงานอย่างหนัก ขอพระเจ้าทรงนำโดยพระพรให้กับ staff ทุกคนให้เห็นการเกิดผลสูงขึ้นในทางเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ